สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ วันนี้พระนะใครปิดพระนะคะ หนูขออนุญาตจัดส่งน่าจะเป็นวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูรอบให้นะคะพี่ๆคะแล้วก็พระเนี่ยหนูจะแจ้งราคาไว้ทุกองค์นะคะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักทายพูดคุยสอบถามราคาได้นะคะ หรือว่า ปิดได้นะคะพี่ แถวบนนะคะก็จะเป็นพระเลี่ยมทองทั้งหมดนะคะ องค์ละ สองหมื่น นะสำหรับพระเลี่ยมทองนะคะ อันนี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ อ่า ก็พระเลี่ยมทองช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ พี่นะเดี๋ยวดูหน้าพระก่อนนะคะ อ่ารายการที่หนึ่งนะคะ ไม่ทราบที่นะอ่าอันนี้หลวงพ่อเงินนะ พิมพ์นิยม บี นะคะ พี่นะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะ มีสาแดงนะคะ ส่วนกรอบนะ เป็นพระเลี่ยมทองคำแท้นะคะ แล้วก็ เลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะคะ ด้านหลังเราจะเห็นว่า เอ่อมีสาสนิมแดงขึ้นนะคะ องค์ละ สองหมื่น นะคะ พระช่วงนี้เอ่อทองแพงนะคะ พี่นะก็ตามราคาทองนะคะ แต่ว่าพุทธคุณพระนะก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ พี่นะอ่ารายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่เป็นงานะคะ เลี่ยมกรอบทองคำแท้เช่นเดียวกันนะคะ ยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะ กันเหงื่อกันน้ำพร้อมใช้นะคะ แบบนี้พร้อมขึ้นคอนะ เอา สองหมื่น บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ปีศูนย์ห้านะคะ นี่หลวงปู่ทวดนี่ก็น่าใช้นะคะ พี่นะ พร้อมขึ้นคอนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะ นี่รายการนี้สวยนะคะ นี่มีคราบนะคะ ขีตกันขึ้นนะ เหรียญสวยเดิมๆนะคะ พระเลี่ยมทองเนี่ย สองหมื่น ทุกรายการนะคะ พี่นะ อ่ารายการถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะ รายการถัดมานะคะ เป็น อ่า หลวงปู่ภูนะคะ สมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ รายการนี้เอา สองหมื่น เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะเป็นอ่าเสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะมีอยู่สามองค์นะคะพี่นะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เสือหลวงพ่อปานนะ นี่สวยนะคะ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะดูได้ถึงสามองค์นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็กรอบด้านบนนะ เป็นเหมือนพระพุทธนะสวยนะคะ สามห่วงนะคะสำหรับรายการนี้นะหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ เอา สองพัน นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ เราจะเห็นว่ามีรอยจานซ้ายขวาล่างนะคะ พี่นะตัวหนังสือนะเป็นแท่งคมนะคะ ด้านข้างเหรียญนะเป็นเส้นขอบตัดนะ ชี้แจงตรงนี้นะคะ ใครขอรูปนะ ด้านข้างหนูไม่ถ่ายนะคะ พี่นะ เพราะว่าเรียนนำตรงนะหนูถ่ายภาพด้านข้างนี่คือไม่ชัดนะคะ มันซูมนะซูมยังไงก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนูเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือนะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบ ภาพสตูดิโอนะคะ ก็ขอประทานอภัยนะสำหรับใครที่ขอด้านข้าง นะคะอ่ารายการถัดมานะหลวงปู่สุขนะคะ เนื้อเงินลงยานะคะ รายการนี้เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ แล้วก็ตัวองค์พระเนี่ยเป็นเหรียญเงินด้วยนะคะ ลงยานะอืม ลายกรอบก็สวยงามนะ แบบนี้ถ้าใครชื่นชอบเงินนะคะพี่นะก็พร้อมขึ้นคอเช่นเดียวกันนะคะเลี่ยมให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วเหรียญนะดูนะพระสวยๆคมๆนะคะ สวยงามชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ เป็นรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ารายการนี้เอา สองพัน นะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์งาแกะนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ นี่ รายการนี้เอา สองพัน นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระเอ่อ ไม่ทราบที่นะคะ หนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ รายการนี้เอา สามพัน บาทนะคะ อยู่ในกรอบเงินนะ รายการถัดมานะคะ เป็นครูบาเจ้านะคะศรีวิชัยนะคะ เอา สามพัน เช่นเดียวกันนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ <coughs> ถัดมานะคะ เป็นแม่นางกวักนะคะ แม่นางกวักเป็นงาแกะนะคะ นี่เลี่ยมด้วยกรอบเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ เอา สองพันห้าร้อย นะคะ พี่นะ สองพันห้าร้อย ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมก้นทองนะคะ นี่รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้เป็นก้นทองคำนะคะพี่ สำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ หนูเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ราคาเหมานะคะ จำราคาไม่ได้นะ อ่าถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เลี่ยมด้วยกรอบ แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าขอประทานอภัยนะคะพี่นะ นี่นะรายการนี้น่าจะเป็นกรอบเงินนะ เอา สองพันห้าร้อย นะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ เลี่ยมในกรอบแล้วเรียบร้อยนะคะ มีสาสนิมแดงนะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะ สวยนะ เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ อืม รายการถัดมานะคะ อ่า หนูไม่ทราบที่นะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆแหวนนะคะ อ่า ไม่ทราบที่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ขอประทานอภัยนะคะ เอา หนึ่งพันสองร้อย นะ มีจุ่มรักด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะ ไม่ทราบที่นะคะ ใครนะคะก็จะปิดนะคะ รบกวนแคปรูปนะคะ พร้อมราคามาให้หนูด้วยนะ อ่า รายการนี้หนูค่ะนะคะ หนูเอา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ นี่เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ รายการถัดมาปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลังยันยุ่งนะ อยู่ในกรอบนะคะ เอา สามพัน นะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหลังยันยุ่งนะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ นี่พิมพ์ชัดๆสวยๆนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ใส่ไม่ทราบที่นะ นี่ เอา สองพัน นะคะ ไม่ทราบที่นะ แล้วก็ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อขันนะคะ พิมพ์หยดน้ำนะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อขันนะคะ เอา สองพันสอง นะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เอา สองพัน นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะ นี่ด้านข้างเหรียญนะคะ เราจะเห็นว่ามีเส้นขอบตัดนะคะ รายการถัดมานะคะ น่าจะเป็น อ่ะหนูใส่ไม่ทราบที่เดียวอ่ะนะคะ แคปรูปมาด้วยนะคะ รายการนี้อยู่ในกรอบนะคะ เอา สามพัน บาทนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะ ด้านหลังเปิดเป็นรูปหัวใจนิดนึงนะคะ สามพัน บาทนะ อ่ะรายการนี้นะคะ นี่ สวยมากนะคะ บอกก่อนนะ นี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ พิมพ์สวยๆนะคะพี่นะ นี่ด้านหลังนะคะ ปกตินะเราไม่ค่อยเจอนะคะ หลังแบบนี้นะ เอา สี่พัน นะคะ สี่พัน นะ รายการถัดมานะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด เอา สองพันสองร้อย นะคะ สำหรับรายการหลวงปู่ทวดรายการนี้นะคะ นี่ พิมพ์ลึกๆสวยๆนะคะ ถัดมานะคะ เป็นระฆังหลังค้อนนะคะ ระฆังหลังค้อนองค์นี้ เอา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เอา สามพัน บาทนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะคะ นี่นะ พระสวยๆนะ ถัดมานะคะ เป็นหนุมานนะคะ รายการนี้เป็นก้นทองคำนะคะ หนุมานนะ หนุมานรายการนี้หนูเอา สามพัน บาทนะคะ พี่นะ ถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ พระไม่ทราบที่นะคะ นี่ คล้ายๆหลวงปู่ทวดนะ หนูไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ เอา สองพัน นะคะ องค์นี้เอา สองพัน ใครจะจองพระนะคะ มีค่ามัดจำนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะ ปิดให้จบภายในหนึ่งเดือนนะคะ พี่นะ อันนี้นะคะ พิมพ์ฐานแซมนะคะ นี่ พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมสวยนะ น้องยุ้ยเอา สองพัน บาทนะคะ สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ โอ้โห ด้านข้างนะ เป็นขนมตุ๊บตับเลยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นระฆังหลังค้อนนะคะ ระฆังหลังค้อนนะ นี่ เอา สามพันห้าร้อย นะคะ สำหรับระฆังหลังค้อนรายการนี้นะคะ นี่สวยนะ อ่ะ พระซุ้มกอนะคะ มีกระหนกลงรักปิดทองนะ หนูให้ราคาเบาๆเลยนะ อันนี้หนูจัดโปรให้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ถัดมานะคะ เป็น เอ่อ หลวง หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ รายการนี้นะ โอ้โห สวยจริงนะ ใครต่อรองมาได้นะคะ พระนะพี่นะ ที่หนูเปิดไปนะ เอา สี่พัน บาทนะคะ นี่ โอ้โห ดูก้านช่อนะ รอยก้านช่อด้านข้างรอยประกบนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ นี่ <coughs> เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ หลวงพ่อเงินนะ พิมพ์ขี้ตานะคะ สี่ชายนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะคะ หลวงพ่อเงินนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหูยานลพบุรีนะคะ หูยานลพบุรีนะคะ รายการนี้นะ เป็นพระเนื้อชินเงินนะคะ หนูเอา สามพัน นะคะ ถัดมานะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้นะ หนูเอาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาแบ่งปันนะพี่นะ โอ้โห ดู อันนี้หนูขายผิดราคาแน่ๆนะ ไม่เป็นไรนะ หนูบอกไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าจัดโปรให้ลูกค้าแล้วกันนะคะ แต่หนูว่าหนูขายผิดราคาแน่ๆนะ ไม่เป็นไร ด้านหลังมียันด้วยนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดอาจารย์เฮงนะ ดอกนี้เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ตะกรุดอาจารย์เฮงนะคะ นี่ ถัดมานะคะ เป็นมีดนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะคะ มีดนะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ แกะนะ ยักษ์นะคะ น่าจะเป็นท่านท้าวเวสนะคะ ยักษ์นะ สวยนะ ลายประติมากรรมสวยๆแบบนี้นะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ เราทราบอยู่แล้วนะคะ ในสมัยโบราณนะ นี่เราพกติดตัวนะคะพี่นะ เป็นเครื่องรางของขลังนะคะ ป้องกันนะ คุณไสยต่างๆ และสิ่งไม่ดีนะพี่นะ นี่ป้องกันภัยอันตรายแคล้วคลาดนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ เอา สามพันห้าร้อย นะ สวยนะคะ สำหรับมีดหลวงพ่อเดิมรายการนี้นะคะ ความยาวน่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ หนูก็ไม่ได้ไม้บรรทัดมานะ หนึ่งฝ่ามือผู้หญิงนะคะ ฝ่ามือหนูใหญ่นะ อ่าเป็นว่าหนึ่งฝ่ามือนะคะ หนึ่งฝ่ามือนะ เต็มๆนะ อ่าซูมให้ดู พอดีหนูไม่ได้ไม้บรรทัดมานะคะพี่นะ ถัดมานะคะ แถวสุดท้ายนะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้เป็นทองอิตาลีนะคะพี่นะ เอา สามพัน นะ ทองอิตาลีเนี่ย สามพัน ทุกรายการนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะ เฉพาะเหรียญก็ประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วนะคะพี่นะ อันนี้เป็นทองอิตาลีนะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ จำนำไม่ได้นะคะ สามพัน บาทนะคะ สำหรับทองอิตาลีนะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระ เอ่อ หนูไม่ทราบที่นะคะ หลวงพ่อเดิมจังเลย อ่ะ หนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะพี่นะ ใส่ไม่ทราบที่นะ อ่ะ สามพัน นะคะ แคปรูปมาด้วยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระ อ่าหนูขอส่องแป๊บนึงค่ะนะรายการที่สองนะไม่ทราบจริงๆนะพระบางรายการเราได้มาเราก็ไม่ทราบนะอ๋อพระอาจารย์ขันนะคะพระอาจารย์ขันนะ อ่าพระอาจารย์ขันรายการนี้นะคะหนูเอาสามพันเช่นเดียวกันนะคะขออนุญาตนะโหซูมนิดนึงนะพี่นะ กล้องไม่โฟกัสนะอ่า เอาสามพันบาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะพี่ๆค่ะเอาสามพันนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระอ่ารายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเอียนะคะเอา สามพัน บาทนะคะพระเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ อย่างที่หนูแจ้งนะคะว่าพระนะรายการทองอิตาลีนะคะเอา สามพัน ทุกรายการนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะ นี่เหรียญคมๆนะคะทองอิตาลีเอา สามพัน ทุกรายการนะคะกรอบนะคะสวยนะด้านหลังยันนะคะชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อพรนะคะหลวงพ่อพรนะ นี่ผิวไฟวิ้งวิ้งสวยนะคะเหรียญมหาลาภนะคะออกปีหนึ่งหกนะคะรายการนี้เอา สามพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะเหรียญหลวงพ่อพรนะ รายการสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเอ่อพระอ่าหลวงปู่ทวดนะคะเศียรโตนะคะหลวงปู่ทวดเศียรโตนะ อยู่ในกรอบนะคะกรอบเป็นทองอิตาลีนะคะพี่นะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะพี่นะแต่ว่าเราเอาไปจำนำไม่ได้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับช่องน้องยุ้ยนะคะเดี๋ยวเบอร์โทรนะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นให้หน้าช่องนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ